ละครสั้นเรื่อง ไปไหว้พระ ฉบับตุ๊กตากระดาษ
เสียงกรีดร้องของเด็กมากมายอยู่ในนี้
นี่ ทุกคน อะไรอีนิด อะไรอีนิด
เนี่ยอนันต์
มากนะลุงแต่ไม่
ก็หาบนะ
เออ
เดี๋ยวเขาจะโปรยไม่ข้าวนะคนก็ไปแย่งกัน
เป็นไร
อะไร
กลับบ้านด้วยตัวเอง
อะไรหรอ
เชิญเกษตรและสากลทำหน้าที่พระยาแรกนา
อะไรหรอ
ยะถาขบวนพร้อมด้วยเทพีออกจากพระพิธีพราหมณ์
วันนี้ทุกคนจะไม่ได้หรอ วันนี้เป็นพืชมงคลนะแล้วทำไมทุกคนไม่ใส่ชุดกันหมดเลยอะ ขี้เกียจใส่ โอ้ยทีนี้ต้องไปใส่ชุดแล้วล่ะเพื่อนๆ เอาชุดออกมาก่อนนะทุกคน
ขึ้นกว่าเดิมอีก
ครูบัณฑิตนงยศเลี้ยงบัวนะคะ เชิญพระเจ้าเดวิดบรรจุน้ำพระพุทธมนต์
เริ่มจากฉันก่อนเอาเป็น ชุดนี้นะกัน
ซึ่งพระเจ้านี้
เขาจะเริ่มแล้วเนี่ย วันนี้เป็นพืชมงคล
จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
เสียงอะไรกันอะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง
และทรงพระกรุณาโปรดให้
แต่งเสร็จแล้ว
ได้ครองพื้นแผ่นดิน
ในร้าน
ในพระราช
อีนิด
ในร้านอาหาร
พิธีจรด
เธอไม่ต้องไปใส่
คนอยู่นี่นา
ขวัญ
ไอ้พวกหมวกนะ
แปลว่าเกมนี้มันหลอนเกินไปทุกคน
เออรู้เร็วนะ ไม่ต้องมาเตือนฉันเยอะ
ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเข้ม
บ่ายสองนะคะ
ต่อไปฉัน ฉันไม่มีชุดอยู่แล้วฉันมีอยู่ชุดเดียว
มีการถือเทวรูปพระโกยเทพและพระโคอุสุภราช
อะไรคือสายเกินไปล่ะ ฉันฉันกลับบ้านสายเหรอ
มีผู้เชิญกันชิงหน้าหนึ่งคู่
หรือยังไงโอ้โห
ผู้เชิญกันชิงหลังหนึ่งคู่
นี่ไม่ใช่ถนนเส้นเดิมที่เรารู้จัก
แล้วพระยาแรกนานั้นในมือก็ถือพระแสงกปะค่ะ
แต่นี่คือ นี่เหมือนกับเป็นอีกโลกหนึ่งยังไง
ทุกคนไม่ต้องจัดเต็มมากนะใส่แค่ชุด
ตามมาด้วยประธานพระครูพราหมณ์
มันนำพาเราไปที่ไหนเนี่ย
เทพีทั้งสี่นะคะ
เฮ้ย
หาบกระบุงทองกระบุงเงินบรรจุข้าวเปลือกตามพระยาแรกนาค่ะ เมื่อถึงพระพลาแล้วนะคะ พระยาแรกนาทรงพระแสงกปะ
ว่าแต่ทุกคนใส่ชุดฉันก็ได้นะ
รอบๆข้างของเรา
พระครูพราหมณ์ค่ะ
ดาวกลายเป็นสีแดง
พระยาแรกนาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
มีวงล้ออะไรก็ไม่รู้ ข้างหน้า
ที่ชานชานชาติทศ
เฮ้ยมีสัญลักษณ์ของทางออก
ชุดอีนิดเก็บไป
พระพลาตรงที่ประทับ
ออกไปเฮ้ย
คุกเข่าถวายบังคมสามลา
นี่มันอะไรเนี่ย
ไปทุกคนเร็ว ตอนนี้มันจะเริ่มไหวพาแล้ว เร็วเร็ว มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ถึงแล้วที่จอดรถ คนลงมา เนสโกมาเร็ว
เมื่อเสร็จแล้วนะคะ พระยาแรกนาก็ถอยออกมารับพระแสงกปะคืน
ขอบคุณ
เพื่อที่จะเดินเข้าสู่ลานแรกนาไปเจิมพระทัยแล้วก็เจิมพระครูทั้งคู่ค่ะ
ขอบคุณมาก ไม่ว่าท่านจะเป็นตัวอะไร ขอบคุณมากจริงๆ
ทุกคนยืน ทุกคนยืนตรง ยืนตรง เคารพธงชาติก่อน
อะไรกันเนี่ย
เพลงชาติ
เท่าที่ฉันจำความได้ก็คือ ฉันมาซื้อเบอร์เกอร์ที่หน้าปากซอยแล้ว
มาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วประจำ วัดอะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
มาแล้วทุกคนยืนตรง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพ
เพลงชาติมาแล้วทุกคน ร้องด้วยประเทศรวมมาเรือชาติไทย เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ให้ห้องคงไว้ให้ทั้งมวล นวลโนไม้ นับสามนับ ที่ในนี่รักสงบ แผนห้ารบในขานเอกราชจากวิไทยไทยคงกี สละเรื่องคงยาพิชาติกเพ ฮัลโลประเทศจะไทยทวีวิชัยชโย โอเค ทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันพืชมงคลหรือเปล่า วันพืชมงคลหรือเปล่าทุกคน เอออาจจะใช่ก็ได้นะ
มงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนั้นนะคะ เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณ ตั้งแต่ครั้ง
ใช่วันนี้วันพืชมงคล ใช่ใช่วันนี้วันพืชมงคล
สุโขทัยนั้นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเอง
อ้าวเหรอวันนี้วันพืชมงคลเหรอ
เพียงแต่เสด็จไปประทับเป็นประธานในพระราช
เวนเดย์เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ยเธอจำไม่ได้เหรอวันนี้วันพืชมงคลนะที่ฉันพา พาพวกเธอใส่ชุดแบบเนี้ย ปกติฉันก็ใส่แบบนี้อยู่แล้ว
และทำการเจิม
เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ